ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาให้ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังแท้ดูง่ายนะครับ คำว่าแท้ดูง่ายคืออย่างไรครับ ก็มีความเก่าให้เห็นชัดเจนนะครับมีชั้นหลากหลายนะครับ แม้แต่ผิวเปลือกและรอยกระเทาะออกนะครับนะฮะ เนี่ยรอยกระเทาะออกนะฮะเห็นเนื้อในนะเห็นเปลือกนอกนะครับมีชั้นนอกชั้นใน และทั้งหมดนี้กลมกลืนกันแบบไม่มีคราบโปะนะครับนะฮะคราบทุกคราบเป็นลักษณะของธรรมชาติการงอกมาจากในเนื้อนะฮะ แล้วก็งอกทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะของมวลสารเมื่อกร่อนไปแล้วก็จะเห็นมวลสารนูนมวลเหี่ยวฉ่ำนวลแพร่นะครับครบนะครับ แล้วก็มีลักษณะการงอกบนจุดกร่อนเสมอนะครับ มีลักษณะสามบวกสองในทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะผิวกร่อนไปหรือผิวยังไม่กร่อนก็จะมีสามบวกสอง ต่างอายุกันนะครับพวกผิวไม่กร่อนนะครับผิวเดิมๆตรงนี้นะครับก็จะเห็นสามบวกสองที่มีความเก่าหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่กร่อนกระเทาะไปนะฮะก็นี้ก็จะมีสามบวกสองค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับลักษณะเนื้อเป็นเนื้อค่อนข้างอ่อนนะครับมีปูนสุกมากกว่าปูนดิบนะครับ ความแกร่งของเนื้อไม่มากนักนะครับทำให้เกิดการกระเทาะได้ง่ายนะครับและเมื่อกระเทาะแล้วก็จะเห็นชั้นในนะครับเห็นชั้นในเนี่ยชัดเจนนะครับพุทธศิลป์ถูกต้องนะครับดูลักษณะของซุ้มนะครับซุ้มใหญ่นะครับมีเส้นคลุมพิมพ์มาสุดแถวๆศอกนะครับวงแขนนะครับเป็นรูปกึ่งจะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับนะฮะ ลักษณะ พวกน้ำว่าน นะ มากองอยู่เป็นที่ๆนะครับ ลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะช่วงที่ถือว่าผสมมวลสารไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ลักษณะการกร่อนเป็นไปตามพุทธศิลป์นะครับด้านซ้ายก่อนมากกว่าด้านขวานะฮะนี่ลักษณะพุทธศิลป์เป็นอย่างนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็พวกมวลสารเก่าๆเนี่ยฮะอย่างที่หน้าอกเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะฮะ นูนมวลเหี่ยวฉ่ำนวลนะฮะแล้วก็มีแพร่ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแท้ดูง่ายนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นพระไม่สวยผ่านสภาพการใช้มาพอสมควรนะเป็นเนื้อครูได้ดีนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อครูดูง่ายนะครับนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของ รอย กึ่งจะเป็นรอยไม้กระดานลางๆนะฮะแต่เนื้อก็อ่อนนะฮะเนี่ยกระดานขวางลางๆนะฮะเห็นขวางลางๆนิดๆแล้วก็เน้นด้วยความเป็นเนื้ออ่อนลายต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเลือนหายไปได้โดยง่ายนะครับ ครับ แต่ก็มวลสารดูการงอกนะครับดูการงอกการกระเทาะ ผิวนอกออกมีเนื้อในก็มีการงอกข้างนอกก็มีการงอกนะครับอันนี้ทับซ้อนมากมายหลากหลายจริงๆนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่า ชั้นหลากหลายแล้วก็ดูความเก่าให้เป็นนะครับ ลักษณะการ งอกด้านข้างนะฮะรอยตัดรอยเลื่อนนะครับนะจะเห็นรอยตัดด้านข้างนะฮะ แล้วก็มีการงอกทับซ้อนนะฮะหลากหลายมากนะฮะต่างอายุจริงๆหลากหลายจริงๆนะฮะเรียกว่าแท้ดูง่ายครับ นะฮะ ดูด้านล่างนะครับนะฮะเห็นลักษณะการงอกเป็นเม็ดต่างๆชัดเจนนะครับมีรอยตัดนะฮะมีรอยเลื่อนของมวลสารนะฮะ นะครับลักษณะของพระวัดเกตไม่ใช่พระวัดระฆังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะ เนี่ยรอยรอยตัดอันนี้ด้านรอยตัดจะชัดหน่อยนะครับเฉียงเฉียงมาด้านนี้นะครับมีการเลื่อนของมวลสารนะฮะแล้วก็มีการงอกทับซ้อนอยู่บนรอยตัดเหล่านั้นนะครับ นะฮะนี่เป็นลักษณะของวัดระฆังอันนี้รอยตัดด้านนี้ค่อนข้างจะตรงนะครับมีรอยเลื่อนหลุดหายไปของมวลสารนะครับนะฮะ แตกต่างจากของวัดเกตนะฮะซึ่งจะเป็นรอยบล็อกนะครับอันนี้เป็นรอยตัดนะครับ นะตรงจุดสำคัญที่ผมชอบให้ดูก็คือตรงนี้ครับนะฮะจะเห็นรอยกร่อนและการงอก แล้วก็พื้นที่ปูนสุกพื้นที่ปูนดิบนะฮะพื้นที่ปูนดิบก็จะมีปูนดิบมากหน่อยแต่ว่าเนื่องจากพระองค์นี้แก่ปูนสุกใช่ไหมฮะแม้แต่พื้นที่ปูนดิบก็ยังเป็นปูนสุกซะเยอะนะครับเห็นไหมฮะแต่ก็มีปูนสุก มีปูนดิบมากหน่อย ในพื้นที่ปูนสุกก็มีปูนสุกมากจริงๆนะครับแต่ปูนดิบก็ประปรายเห็นไหมครับนะฮะเห็นประปรายไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับไม่มีไม่ได้นะฮะ ต้องมีฮะในพื้นที่ปูนสุกก็จะมีปูนดิบเห็นไหมครับปูนสุกปูนดิบแล้วก็น้ำมันนะฮะสีเหลืองๆนี่คือน้ำมันปูนดิบก็คือใสๆอย่างที่เห็นเนี่ยครับนะฮะในพื้นที่ปูนสุกต้องมีปูนดิบนะฮะ และในพื้นที่ปูนดิบนะฮะอันนี้ก็แน่นอนนะครับมีปูนสุกแน่นอนเพราะว่าองค์นี้แก่ปูนสุกใช่ไหมฮะ นะและมวลสารนูนมนเหี่ยวจำนวนแพร่นะครับ นะฮะ ลักษณะเหล่านี้ก็เรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับนะฮะ ลักษณะของฐานชั้นฐานใช่ไหมการกร่อน วงแขนต่างๆนะฮะ ลักษณะชัดเจนนะครับนะฮะแม้จะกร่อนไปพุทธศิลป์ก็ยังคงอยู่นะครับนะครับ นี่ก็ลักษณะฐานที่กร่อนไปก็ยังเห็น ชั้นต่างๆปรากฏชัดเจนนะครับนะฮะตัวหน้าอกที่กร่อนไปเห็นปูนดิบชัดเจนปูนสุกอยู่ข้างนอกการงอกอย่างที่ผมให้สังเกตนะครับ บริเวณรอบๆชั้นต่างๆเนี่ยบริเวณนี้จะมีการงอกชัดเจนนะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีการงอกรอบๆเศียรนะครับแล้วก็มีปูนสุกคลุมไปหมดเลยเพราะว่าพระองค์นี้แก่ปูนสุกนะครับ นะฮะได้เห็นท่านท่านฐานฐานฐานศีลฐานสมาธิฐานเรือนะครับแล้วก็มีเข่านะครับมีเนื้อในเป็นปูนดิบนะครับ นี่ครับเนื้อในจะเป็นปูนดิบและปูนสุกอยู่ด้านนอกมีการงอกทับซ้อนหลากหลายนะครับมีชั้นปรากฏชัดเจน นะครับนี่ก็เรียกว่าพระแท้ดูง่ายจริงๆนะครับเนี่ยด้านหลังเห็นไหม เราพิจารณาแล้วเราจะมองเห็นลักษณะการงอกของปูนดิบปูนสุกทับซ้อนนี่ฮะหลักสามบวกสองแท้ดูง่ายมาก ใครที่ดูไม่เป็นเซฟรูปนี้ไว้ฮะจะเข้าใจว่าลักษณะของสามบวกสองคืออย่างไรนะครับทุกจุดนะฮะทุกตารางมิลลิเมตรนะครับจะมีการงอกของเม็ดนะฮะปูนดิบ ปูนสุกแล้วก็น้ำมันนะฮะน้ำมันจะอยู่ระหว่างปูนดิบกับปูนสุกเสมอในทุกระบบนะฮะทั้งระบบใหญ่และระบบย่อยนะครับนะฮะ พื้นที่น้ำมันก็อยู่ระหว่างปูนดิบกับปูนสุกนะฮะทุกระบบนะครับนะฮะ นะดูด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะการ นะทับซ้อนอย่างที่บอกนะฮะ ลักษณะสามบวกสองลักษณะชั้นต่างๆลักษณะของมวลสารนวลมวลเหี่ยวจำนวนแพร่นะครับ นี่ก็คือลักษณะที่เราจะปรากฏให้เห็นได้โดยง่ายนะครับ ในพระแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะความเหี่ยวปรากฏชัดเจนไม่มีคราบโปะใดๆนะฮะทุกอย่างอยู่ในเนื้อทั้งหมดเลยนะครับนี่คือลักษณะวิธีการดูพระแท้นะครับ นะฮะนี่ก็ดูง่ายๆอย่างนี้แหละครับ นี่เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังเนื้อครูดูง่าย เนื้อค่อนข้างอ่อนนะครับทำให้เห็นชั้นต่างๆชัดเจน นะครับชั้นเปลือกชั้นเนื้อ ชั้นงอกชั้นคราบ นะคราบต่างๆมีหมดเลยนะครับ งอกเก่างอกใหม่มีหมดนะฮะ นี่คือลักษณะของพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับแต่ดูง่ายเป็นอย่างนี้ครับไว้โชคดีครับสวัสดีครับ